เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยบรรยากาศดีร่มรื่น เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับทำบ้านพักตากอากาศเหมาะเลย มีระเบียงมานั่งเล่นรับลมชมวิวด้วยรอบๆก็เป็นพื้นที่ว่างครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัด ตัวบ้านนี้สวยพร้อมอยู่เลยนะครับหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ วิวทุ่งนาด้านข้าง ภายในบ้านกว้างครับแต่ละห้องกว้างใหญ่มากเลยบ้านสองชั้นครับ มีถึงสามห้องนอนสามห้องน้ำสองห้องโถงนะครับมีสองห้องโถงเลย มีหนึ่งห้องครัวแล้วก็แถมแอร์ให้อีกสามเครื่อง พื้นที่แปดสิบสามตารางวาครับแปลงนี้ห่างทะเลแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ในราคาเพียงหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทบ้านใกล้ทะเลครับราคานี้สุดคุ้มเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบ ครับไม่ครบเลยนะครับ ตรงส่วนบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ ไปนั่งเล่นรับลมชมวิวได้ด้านหน้าติดถนนลาดยางถนนดีเดินทางสะดวกสบายเจ้าของขายเองนะครับเจ้าของซื้อไว้แล้วไม่ได้อยู่ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย แปลงนี้อยู่ใกล้กับหาดหัวตาลจังหวัดเพชรบุรีครับห่างทะเล หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ